ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับคุณลงครับเดี๋ยวจะสาธิตวิธีทำถังขยะเปียกแล้วพี่น้องจะร้องอ๋อรวมถึงบอกประโยชน์ด้วย ถามก่อนพี่น้องสงสัยเรื่องไหนไหมครับสอบถามได้นะครับเอาเรื่องขยะก่อนนะครับเรื่องอื่นค่อยว่ากันวันนี้เรื่องขยะก่อน สิ่งที่ผมแนะนำไปคือเรื่องการบริหารจัดการขยะนะครับผมดูเวลานิดนึงครับเพราะกำหนดไว้30นาทีตอนนี้ เหลือเวลา12นาทีนะครับ จะถึง 10 โมงครึ่งครับเพราะว่าผมจะรบกวนพี่น้องตรงเวลาเป๊ะเลย30นาทีนะครับ มีไหมครับสงสัยไหมครับเรื่องจัดการขยะ แต่ที่ผมดีใจก็คือพี่น้องบอกว่าทุกคนจะช่วยกันแยก2พี่น้องจะทำถังขยะเปียกครบทุกครัวเรือนนะครับรบกวนอสมนะครับส่งรายชื่อเร็วหน่อยท่านใดที่เตรียมมาเดี๋ยวเลิกประชุมนี้ก็ส่งรายชื่อให้กับน้องๆทีมงานกองสาธารณสุขนะครับส่วนที่เหลือที่ยังไม่ส่งก็ทยอยเก็บแล้วก็ให้ผู้ช่วยหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถ่ายลงไลน์ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวตัวจริง เจ้าหน้าที่อบตจะมาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ถังขยะเปียกครับ โอเคถ้าไม่มีท่านใดถามนะครับผมต่อด้วยขยะตัวนี้เลยครับขยะ ที่มีมากที่สุดในครัวเรือนคือเศษอาหาร จริงไหมครับ ขยะเศษอาหารโดยเฉพาะหน้าผลไม้ถ้าเป็นทุเรียน ลูกหนึ่ง3 กิโลเปลือกก็ปาไป2 กิโลกว่าแล้วใช่ไหมครับเม็ดอีก2 ขีดเนื้อเหลือเท่าไหร่8 ขีดครับทุเรียน3 กิโลได้กินเนื้อ8 ขีดที่เหลือเป็นเปลือกกับเป็นเมล็ดนะครับนั่นแหละมากที่สุดเลยแล้วก็เศษอาหารที่เราเหลือกินใช่ไหมครับเหลือที่จากเลี้ยงสัตว์เนี่ยมัน มีมากเป็นลำดับที่1ขยะ1 กิโล มีขยะเปียกในครัวเรือนเนี่ยประมาณ6 ขีดเยอะไหม1 กิโลมี6 ขีดแล้วครับเอาคราวนี้มาดูเลยครับสาธิตด้านนู้นครับเอาไปด้วยครับ ถังพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องถังสวยๆแบบของผมนะ ถังสีถังอะไรก็ได้ครับ มีฝาปิดจะดีมากแต่ถ้าไม่มีฝาปิดเอาอย่างอื่นไปปิดก็ได้ครับเนาะตามไปเลยครับพี่น้องยืนด้านนู้นนะครับ พี่มาทางนี้พี่เกิดมาทางนี้ครับครับขออนุญาตเนาะครับขอบพระคุณครับ นี่ถังอะไรก็ได้ครับขนาดเท่านี้ขนาดเล็กกว่านี้ขนาดใหญ่กว่านี้ใช้ได้เลย ถังแบบนี้นะครับตัดก้นครับถังอะไรก็ได้ ตัดก้นให้ขาดออกแบบนี้ฝา มีฝาปิดก็ดีไม่มีฝาปิดก็ดีครับ ใช้ได้ทั้งหมดเลยเสร็จแล้วเราขุดหลุมบริเวณที่ใกล้ครัวเราใกล้ที่เราล้างจาน อย่าไปขุดตามหัวไร่ไปนาเพราะว่า
เจอยาก
เราจะเดินไปไร่ไปนา 2-3 กิโลอะไรเงี้ยมันก็ขี้เกียจไป นะครับใกล้ๆที่ล้างจาน เนาะใกล้ๆห้องครัวเรายิ่งถ้าบริเวณข้างๆนะครับมันมีต้นไม้ มีมะกรูดมะนาวมีน้อยนา มีส้มโอมะม่วง หรือมีพืชผักสวนครัวเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันจะดีมากเลย ขุดหลุมลงไปให้ลึกเท่าที่เราขุดได้แต่ละบ้านไม่เหมือนกันบางบ้านขุดได้ลึกบางบ้านขุดได้ไม่ลึก ขุดหลุมประมาณนี้เลยนะครับให้กว้างกว่าถังครับ เพื่อหย่อนถังลงไปได้หย่อนไปแบบนี้ได้ไหม ได้จมปิดยังไง <laughs> ไม่ได้เนาะ มันมีวิธีอยู่ครับวันนี้เดี๋ยวผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาช่วยผมครับ พี่เกินก็ได้นะครับ ขุดลึกๆเลยตรงนี้มันขุดได้ลึกครับช่วยกันครับ ขุดลึกเวลาฝังนะครับเราฝังไม่ลึกครับ ฝังเลยดีกว่าพี่ตอกไม้เลยใช้ไม้ไหนพี่เกินเอาให้ดูหน่อยครับไม้โชว์หน่อยโชว์กล้องนู่นนะครับกล้อง เป็นไม้สลักนะครับ คราวนี้เราขุดลึกถ้าเราฝังมันจมไปเลย เพราะว่าหลักของเขานะครับเขาให้ขุดแล้วก็ฝังถังเนี่ยลงไปแค่2 ใน 3 ส่วน ก็คือต้องฝังให้ลอยๆแบบนี้ครับแต่หลุมเนี่ยเราขุดลึกไปเพราะว่าเราต้องการให้ใส่ขยะ ได้เยอะๆใช่ใส่ขยะได้เยอะๆนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้เลยครับทำไม้สลักครับ ทำไม้สลักครับ
เกิน
ตอกไป
จะเอาไว้ขนาดนี้ไหม
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ขยับ
ขยับขึ้นหน่อยครับ
ไม่ต้องอันนี้ เขาไหนนี่
เหล็กก็ได้ไม้ก็ได้อยู่ที่เรามีครับ
เล็กก็ได้ไม้ก็ได้
เสียบไปก่อนครับเสียบไปก่อน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมดูไม้มันยังขวางขยะอยู่นะครับเวลาเราใส่ขยะไปมันจะไม่ลงก็ตอกลงไปนิดนึงครับตอกขยับไปครับ ตอกเข้าไปครับ ตอกขยับไปครับ ตอกลงไปอีกครับครับ เข้าไปลึกๆเลยครับ เท่ากับถังใบเนี้ยมันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไร เอาสวมไว้เพื่อป้องกันดินพังทลายแล้วก็ไม่ให้เราต้องขุดหลุมบ่อยๆถ้าขุดแบบนี้แล้วเอาขยะมาทิ้งได้ทิ้งแต่เราต้องกบถ้าไม่กบแมลงวันแมลงวีมันมากินหนู แมลงสาบมันมาลงนะครับ นี่เห็นไหมครับพอเราเอาไม้สลักนะครับตอกไปแบบนี้วางถังลงไปเลยครับ เห็นไหมครับตรงกลางเป็นยังไง คราวนี้เรารวบรวมเศษอาหารที่เรากินในครัวเรือน ยกเว้นนะครับเปลือกทุเรียนอย่ามาใส่นะครับ ใส่เปลือกทุเรียนเนี่ยวันเดียวก็เต็มแล้ว เปลือกหน่อไม้อย่ามาใส่ครับเอาแค่เนี้ยอันนี้เปลือกกล้วยนะครับ เราเทลงไปเลยอันนี้พวกนี้ น่าจะเป็น อะไรอะ แกงเนาะครับแกงครับ มีเศษผักผลไม้นะครับ แต่ละวันเนาะที่เรากินข้าวกินอาหารเสร็จเนี่ย เราก็มาใส่แบบนี้เลยครับรวบรวมไว้ ช่วงที่เราจะล้างจานเนาะก่อนล้างจานเราก็เกลี่ยอาหารมาใส่นะครับ วางลงไปเลยครับนี่ครับ มาดูใกล้ๆนะครับง่ายๆครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ถ้ามีน้ำเนาะก็เพราะว่าอยู่ใกล้ที่ล้างจานนะครับให้มันสะอาดสมมุติเราใส่จานปุ๊บเสร็จแล้วถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย แมงวันแมงสาบ หมาไก่มาคุยเกียร์นะครับเราก็ปิดฝาซะ เอาดินใส่ไปด้วยนะครับข้างๆเนี่ยครับ
โอ้ยที่ดินจะล่วงไปหาได้ปุ๊บ
เนี่ยครับใส่ลงไปครับ เนี่ยครับขอบข้างเนี่ยครับ นี่ครับ ถ้ามีพวกเศษใบไม้เศษฟางเนาะมาลองก่อนดินมันจะไม่ร่วงครับ วันนี้เราไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรครับนี่เห็นไหมครับฝังประมาณนี้ครับ เนาะ พี่น้องสงสัยไหมครับ ถ้ากลัวหมามาคุยมันมีกลิ่น เอาหินวางทับไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราใส่ไปประมาณเดือน2เดือนขยะมันใกล้เต็ม เปิดมาเอ้าขยะใกล้เต็มแล้วมาดูครับอันนี้ขยะยังไม่เต็มนะ ระหว่างที่เราใส่แต่ละวันเนี่ยถ้าเรามีน้ำหมักเราน้ำหมักมาเทราดด้วยที่เราทำน้ำหมักนะครับจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์ต่างๆที่เราทำเนี่ย เราก็มาใส่เพื่อดับกลิ่นเพื่อให้ขยะมันย่อยสลายเร็วนะครับพอมันใกล้ๆเต็มเนาะมันระดับผิวดินแล้วเนี่ย มาดูวิธีนะครับ ว่าฝังแบบนี้มันง่ายในเรื่องของการดึงขึ้นนะครับ เราดึงขึ้นเลยครับ มันดึงง่ายครับ พอเราฝังเหนือผิวดินแบบเนี้ยดึงง่ายปุ๊บ เอาดินกบเลยครับ เอาดินกบครับ ประมาณเดือน2เดือนตรงนี้มันจะกลายเป็นปุ๋ย ต้นไม้บริเวณรอบๆได้ประโยชน์ หรือตรงกลางเนี่ยพอเดือน2เดือนเราอยากเอาพริกมาปลูกเอาตะไคร้เอาขิงข่ามาปลูก เป็นยังไงครับงามไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ ยากไหม ไม่ยากครับโอเคนะครับ